สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็มาจะมาสอนทำ ไม่ใช่ดิ จะมาสอนโหลดโปรแกรมโหลดเกมกันนะครับผม ซึ่ง โปรแกรมนี้นะครับผมมันสามารถโหลดเกม Free Fire ได้นะครับผม นี่ของของผมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ทีนี้นะครับผมจะทำไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก่อนเลยนะครับผม นะครับผมเพื่อให้กำลังใจตัว ผมด้วยนะครับ มานะครับผม อ่ะอันดับแรกนะครับให้เข้ามาที่ Google ก่อนเลยนะครับผม search ในคอมเลยนะครับผม อ่ะ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ย พิมพ์คำว่า G A M E L O O P คำว่า Game Loop นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ให้เราแล้วก็ให้เราเนี่ยกด เข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้โหลด อันแรกไปเลยนะครับผม อ่านะครับผมมันก็จะมาเข้าหน้านี้เลยนะครับผมซึ่ง ซึ่งในเกมซึ่งเป็นเกมที่มีหลากหลายให้เล่นมากมายเลยนะครับผม มีตั้งแต่ Roblox Minecraft FIFA Free Fire อะไรแบบนี้นะครับผมมีเกม Subway ด้วยนะครับมี พับ จี ด้วยแม้กระทั่ง Among Us ก็ยังมีเออ นะครับผมแล้วก็ นะครับผมพอ พอเข้า อ่าพอเข้าหน้านี้เสร็จปุ๊บนะเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่คำว่า Game Loop เลยนะครับผม และจากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับผม แล้วแล้วถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ให้เรา กดเข้าไปเลยนะครับผม อ่านะผมมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะครับผมเราสามารถเลือก เลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเลือกเกมอะไรดีนะครับเลือก เลือกเกมอะไรที่จะไปดาวน์โหลดนะครับผมแล้วพอดาวน์โหลดนะครับผมกดคำว่าที่ฉันนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมจะเป็นพวกเกมที่ เราเนี่ยดาวน์โหลดไว้นะครับผม มีแอปของฉันด้วย ซึ่งไอ้ไอ้พวกนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้สนใจ อุ๊ย อ่าครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่เกมเกมนั้นเลยนะครับผม รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม อ่าเนี่ย นะครับผมแล้วก็เอ่อ อันนี้นะครับผมผมเข้าผมเข้าเกม Free Fire นะครับผม เข้าเกม Free Fire นะครับผมรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับผม อ่านะครับผมตอนนี้ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ถ้าอยากให้มันหน้าจอใหญ่แบบนี้นะครับผมอยากให้มันหน้าจอแบบว่าเต็มแบบว่าไม่ไม่เห็นขอบตรงนี้นะครับผม ให้เรานะเนี่ยกดตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม เอฟ สิบเอ็ด นี่นะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม และถ้าและถ้าพวกเราเนี่ยยังเป็นมือใหม่หัดหัดเล่นเกม Free Fire ใน คอมนะครับผมผมก็ ผมก็ไม่ค่อยผมก็ไม่ได้มาสอนหรอกนะครับผมผม เราเราเนี่ยไปกดไปที่ เอฟ หนึ่ง นะครับผม อ่าแต่ว่าเห็นตัวผมเป็นตัวอัมตัวอดัมแบบนี้จริงๆผมนะเนี่ยอยากจะแต่งเป็นอาดัมเฉยๆนะครับผม ไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรหรอก อ่าครับผมเดี๋ยวผมแต่งตัวแป๊บนึง อ่าไม่เป็นไร ให้เรานะเนี่ยกดมาที่ เอฟ หนึ่ง นะครับผม เอาไม่ขึ้นนะ เฮ้ยไม่ขึ้นโอ้ยเนาะ เอา เอาเฮ้ย มันเป็นไรวะ อ๋อ นะเดี๋ยวผมไปแต่งตัวแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะแป๊บเดียว อันนี้ก็คือตัวที่เราตัวที่ผมเนี่ยเล่นประจำเลยนะครับผมแม็กซิม แม็กซิมผู้ที่ มีกล้าม สวย มาก เลยนะครับผม เดี๋ยวรับของแป๊บนึง นะ อ่ะเดี๋ยวผมนั่นเนี่ยจะเล่นไปสักตาหนึ่งก่อนนะครับผมให้ทุกคนเล่นกันดูนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาสอนด้วยนะครับผม ไม่ได้สอนอะไรมากหรอกนะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ ที่เล่นอะไรเยอะหรอกนะครับผมส่วนใหญ่ก็ หลักของผมนะเนี่ยก็จะอยู่ในของโทรศัพท์นะครับ โอ้โหตอนนี้ก็มีแต่มีแต่ของไก่ทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนโปรไฟล์แป๊บนึง อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นแบบว่าสิบขั้นสูงฟรีจาก จากปีที่แล้วนะครับผม เออนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยเล่นหมด หัวโตไหม หัวโตหรือว่า ซี วี ซี ดี เอาหัวโตแล้วกันเนาะ เออหัวโต ก็กดเข้าเริ่มเกมได้เลย เออ มา เข้าเลิกเข้าไปแล้วนะครับผม อ่านะครับผมเข้ามาปุ๊บก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับผมอ่านะครับผม แล้วเราเนี่ยก็กด เอฟ หนึ่ง ไปนะครับผมนี่มันก็จะมีแต่ปุ่ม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 แล้วก็ปุ่มปุ่มปุ่มแล้วก็ปุ่มปุ่มปุ่ม อะไรเนี่ยเป็นไร แล้วก็ให้เราเนี่ยเล่นตามสบายเลยนะครับผมให้กด เอฟ หนึ่ง ด้วยนะครับผมถ้ายังไม่รู้อะไรนะครับผม โอ้โหเก็บไปทำไมเนี่ยคนจะใช้ โอ้ไม่แบ่งกันเลยนะ อืม เฮ้ยมีคนมีคนยิงครับคนยิงมีคนยิง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น ดาชาดาชา เรียบร้อย โอ้โห ปืนยิงอะไรดังป๊อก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 โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนร้านเราทำไมอ่ะแย่งทำไมอ่ะ อืมนิสัยไม่ดีเลยนะนินิสัยไม่ดีเลยเป็นไร อุ๊ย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 เก็บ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  แหมยิงไม่ ยิงไม่เลิกเลยนะนะ ยิงไม่เลิกเลย ซ้ำทิ้งก่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลัด อ่าเจอเจออีกแล้วพ่อหนุ่มเสื้อแดง ไปไหนจ๊ะ แม่รีบวิ่งหนีไปไกลเลยนะ น่ะสัญลักษณ์บอกอยู่ด้วย เอ้า อุ๊ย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 อ่า ผมตอนนี้ผมเข้าอันดับหนึ่งไปแล้วนะ โอ้โหแล้วมาแล้วมาทำอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ยเร็ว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  วูฟรามาแก้แค้นเหรอจ๊ะมาแก้แค้นเหรอ ไปแล้วจ้า ช่วยอะไรเพื่อนช่วยดึงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดึงให้เดี๋ยวผมไปดึงให้ อุ้ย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 ยิงยิงไม่ยั้งเลย อืม ตายไปเกิดใหม่ก่อน ไปเกิดที่โพชินกก่อน ยิงไม่ยั้งเลยนะ อ่าได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด แบบนี้สวยดีครับสวย พ่อชอบ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มากเลย เดี๋ยวมันนะ มีตัวไหนมามีตัวไหนมาบ้าง โอ้โหแล้วมาแล้วมาต่อหลังแบบนี้เหรอ ต่อหลังแบบนี้โอ้โหมาลุมด้วยนะ ไอ้วูฟรา วูฟราใส่เสื้อกล้ามพี่แจ๊ดมาทำไมทำไมต้องไป ล้อเลียนพี่เขาด้วย เอือ เกิดใหม่ก่อน โอ้โหได้ได้คองซวงซองควงหรือคองซวง โอ้โห ยังเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรง อุ๊ย โอ้โห ใช้ แล้วใช้ปืนลูกซองยิงทำไม ใช้ปืนลูกซองยิงไกลทำไม เดี๋ยว ไปแล้วจ้า โอ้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  โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โห เราได้ เราได้ เอ็ม โฟร์ เหรอ นึกว่า นึกว่าได้ เอ ดับ ถ้าเป็น เอ ดับ อ๋อ ได้ เอส เค เอส แม่ แล้วลืมไป ไปเปลี่ยน skin ด้วยนะ เออ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมมี skin อยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาใส่นะครับผม เพราะว่ามันแต่ชั่วคราว ถาวรนี้ไม่ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เอาดิมิทรี ดิมิทรีโดนอะไรอ่ะ จะซ้ำทิ้งให้ ย่อง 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 จริงๆมันอยู่ใกล้ผมมากเลยนะ หรือว่าจะอยู่บนหลังคา อืมมันหายไปไหนแล้ว เอ้ย หรือว่ามันจะลงไปข้างล่างหมดแล้ว เฮ้ย พ่อหนุ่มเสื้อแดง พ่อหนุ่มเสื้อแดง เนอะนี้ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไม่อยู่เหรอ ไปไม่ทันยิงๆเลย เอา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 ไป ไปตั้งไอ้วอลผิดฝั่งอีก เราอยู่ฝั่งนี้ แต่ทำไมต้องไปตั้งฝั่งนู้น โอ้โห ของเยอะจริงๆ โอ้โห แล้ว มาเข้าค่ายเนี่ย มาเข้าค่ายแล้วเหรอ เข้าค่ายเหรอ อุ๊ย โอ้โห มา มาโถมแบบนี้เหรอ อุ๊ย ไปแล้ว เลือดเหลือหนึ่ง พ่อหนุ่มหัวแดง โอ้ย โอ้โห แล้วได้บาเลตอีก ไม่ถนัดอ่ะ อ๋อ ซองยาว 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 มีปืนยาวให้ไหม โอ้โห มีแต่ฟาร์มาส แล้วฟาร์มาสกระสุนเรือนหนึ่งอีก แหม่ เราก็ต้อง เราก็ต้องยิงให้ดี โอ้โห ยิงล้มไปแต่ว่ากระสุนหมดแล้วก็ เออ ไปกดใหม่ก่อน โทษโทษโทษ แม่ อะไรเนี่ย โอ้โห มาเยอะเกิน โอ้โห แล้ว แล้วเขานำอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย กระโดดยิง กระโดดยิงไม่เป็นหรอก เดี๋ยวเอากระทับบวดฝวดหน้า ฟาดหน้าเลย โอ้โห เพื่อนโทษทีนะเพื่อน เหลือแค่สองนาที ตะเกียบ โอ้โห แล้วปืนไม่ดิ้งซะด้วย แม่นางเคลลี่ ตัวละครใหม่ เอ้า ผมอยู่อันดับที่สองเฉยเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอ้า อันดับที่หนึ่งเหรอ อ่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สำหรับการเล่น การเล่นเกม Free Fire ในคอมนะครับผม จริงๆกะว่าจะมาสอนโหลดนี่แหละครับ แต่ว่า แต่ว่าอยากลองเล่นให้ทุกคนดูนะ ผมก็เลยมาเล่นให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีการเปิด เปิด เอฟ หนึ่ง เลยนะครับผม กด เอฟ หนึ่ง ทำไมอ่ะ เออ ไปกดทำไมก่อน กดเพื่ออะไรไม่รู้นะครับผม เออ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรนะผมก็ต้องรอติดตามก่อนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ บาย